สวัสดีครับพี่น้องเราชาวรถไถที่เคารพทุกท่านครับผม วันนี้สยามแม็ก ขออนุญาตแนะนำคราดติดท้ายรถไถ รุ่น ทรี in วัน นะครับ คราดตัวนี้ เหมาะที่จะใช้กับ รถไถขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ครับผม คุณสมบัติพิเศษของคราดตัวนี้คือสามารถนำไป คราด ในน้ำได้ แล้วก็คราดบนพื้นดินได้ และ สามารถคราดบนพื้นซีเมนต์ได้นะครับ ถ้าพี่น้องจะคราด พื้นดินที่มีน้ำ คราด พื้นดินให้เรียบก็ให้ ถอดตัวนี้ออกครับ อันนี้เป็น ยางรถยนต์นะครับ ครับถ้าจะใช้ในการคราด บนพื้นซีเมนต์นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าแนะนำ ลูกค้า สั่งทำให้เอาไป คราด กากกาแฟนะครับที่เขาตาก ให้แห้งบนพื้นซีเมนต์นะฮะก็จำเป็นต้องใช้ ยางรถยนต์ ตัดเป็นซี่ๆนะครับเพื่อไม่ให้ พื้นซีเมนต์ชำรุดนะครับ ตัวนี้สามารถ ถอดพับได้นะครับ ถ้าพับแล้วจะเหลืออยู่สองเมตร นะครับ ถ้าจะให้ยาวสามเมตรก็ถอดตัวนี้ ออกไปยื่นออกไปนะครับ ถอดตัวนี้ยื่นออกไป ยื่นออกไปด้านข้างนะฮะก็จะมีสลัก จับยึด เพื่อให้แข็งแรง แล้วก็สามารถปรับองศาได้ครับ เหล็กตัวนี้ นะครับสามารถปรับองศาของ ซี่ฟันได้นะครับ หูข้าง ตัวนี้นะครับ วัดกึ่งกลางอยู่ที่หกสิบห้าเซนนะฮะ กึ่งกลาง ความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนความสูงจากพื้นมาถึง สลักด้านบนนะครับยาวสูงห้าสิบเซนนะฮะ นี่สูงห้าสิบเซนจากพื้น นะครับ แขนจับของมันนะครับจากนี้ฮะ มาถึงนี้ยาว แปดสิบเซนนะครับ วันนี้ใช้เหล็กรางครับนี่คือเหล็กราง หน้ากว้างสาม สามนิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวจับเสริมความแข็งแรงใช้เหล็กข้ออ้อย ฟันของมันก็อยู่ห่างกัน ระหว่างฟันนี่เจ็ดเซนนะฮะจากนี้มานี้เจ็ดเซน ความยาวของฟันนะครับฟันเหล็ก อยู่ที่สามสิบเซนครับวัดจากนี้มาถึงจุดนี้นะฮะ สามสิบเซน เป็นฟันขนาดเหล็กแบนตัด พับ เอียงองศา ขนาดนิ้วสองหนาเก้ามิลครับตัวนี้ นะครับ หน้ากว้างนิ้วสองหนาเก้ามิลนะครับ มีบูท สำหรับ พับให้เหยียด แล้วก็พับได้ในกรณีที่จำเป็นต้องใช้ ในพื้นที่คับแคบนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นลานซีเมนต์แล้วก็ เหยียด ออกเต็มเลยครับสามเมตรนะครับเพื่อประหยัด เวลาในการทำงานครับ ตัวนี้จะมีแขน สามเหลี่ยมจับเพื่อเสริมความแข็งแรงฮะ อันนี้สลัก สามารถถอดได้ครับ เพื่อสะดวกในการขนย้าย นะครับ มีน็อตจับทุกตัวครับ ตัวนี้เป็นอะไร ยางรถยนต์นะครับ ก็กว่าจะตัดได้ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ เพื่อให้งานสมบูรณ์นะครับเราก็จำเป็นต้อง ทำครับผม สนใจติดต่อ บจก.สยามแม็กครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า ครับผมสวัสดีครับ